สุขภาพดียุคดิจิทัล ในยุคดิจิทัลอุปกรณ์มีความเป็นอัจฉริยะ สามารถเชื่อมต่อเครือข่ายความเร็ว มีบทบาทในการดำเนินชีวิตและติดต่อกับบุคคลอื่น ในรูปแบบการสื่อสาร ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม ทวิตเตอร์ ไลน์ ซึ่งจะมีผลเกิดขึ้นตามมาก็คือผลเสียต่อสุขภาพ ขาดการออกกำลังกาย ทำให้เจ็บป่วยตามมา เกิดอาชญากรรมทางไซเบอร์ เกิดการกลั่นแกล้งผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ ส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยค่ะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสุขภาพกายดีก่อนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพกายดีจะขอยกตัวอย่างโรคที่สำคัญสำคัญมาก็คือ โรคที่หนึ่งคือโรค Computer Vision Syndrome ค่ะ เป็นอาการของคนที่ทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ติดต่อกันเป็นเวลานาน จนส่งผลให้มีอาการปวดตา ระคายเคืองตา ตาพร่ามัว ตาแห้ง ตาแดง มองเห็นภาพซ้อน และบางครั้งมีอาการปวดศีรษะร่วมด้วยค่ะ การป้องกันและการแก้ไข ในระยะห่างจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ถึงระดับสายตาควรอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด นิ้วนะคะ ปรับระดับหน้าจอให้ต่ำกว่าระดับสายตาประมาณ ห้าถึงหก นิ้วค่ะ เพื่อช่วยในขณะการทำงาน ศีรษะตั้งตรง สายตาอยู่ในท่ามองต่ำลงเล็กน้อยนะคะ ปฏิบัติตามกฎ ยี่สิบ ยี่สิบ นั่นก็คือ ควรมีการพักสายตาหลังจากที่นั่งทำงานไปแล้ว ยี่สิบ นาที โดยพัก ยี่สิบ นาที หลังอาจใช้วิธีการหลับตาลง มองโฟกัส ในระยะไกลที่ ยี่สิบ ฟุต จะเป็นการช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อตาได้ค่ะ หลังจากนั่งทำงานอย่างต่อเนื่องกัน สอง ชั่วโมง ควรหยุดพัก สิบห้า นาทีนะคะ ควรหยอดน้ำตาเทียมเป็นประจำ เพื่อลดอาการตาแห้งแสบตา แล้วก็ควรใช้แว่นสายตาที่เหมาะสมกับสายตาของตนเองด้วยค่ะ สุขภาพกายดี โรคที่สองก็คือโรคออฟฟิศซินโดรมค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มอาการกล้ามเนื้อแล้วก็เยื่อพังผืดค่ะ สาเหตุเกิดจากพฤติกรรมการทำงานที่นั่งจดจ่ออยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน โดยไม่มีการขยับตัวปรับเปลี่ยนอิริยาบถใดๆนะคะ จะเกิดการปวดกล้ามเนื้อเฉพาะส่วน มีอาการวิงเวียนศีรษะเรื้อรัง ปวดหลัง มีอาการปวดหรือเกิดเหน็บชาบริเวณขาลงมาค่ะ แล้วก็ตาล้าพร่ามัวด้วย การป้องกันการเกิดโรคออฟฟิศซินโดรมก็คือหมั่นออกกำลังกายด้วยท่าที่เหมาะสมกับอาการปวดเมื่อย ปรับสภาพแวดล้อมในการทำงานให้เหมาะสมกับสรีระ เปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานเสียใหม่นะคะ โดยจากที่เคยนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานๆ ก็ให้หาเวลาเดินผ่อนคลายกล้ามเนื้ออย่างน้อยๆหนึ่งชั่วโมงก็กำลังดีเลยค่ะ หากพบว่ามีอาการปวดกล้ามเนื้อที่ไม่สามารถหายได้จากการยืดกล้ามเนื้อ การปรับสรีระการทำงาน หรือการดูแลรักษาเบื้องต้นแล้ว ให้พบผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของสุขภาพใจดีค่ะ ความผิดปกติทางจิตใจที่เป็นผลจากการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ก็เกิดจากความผิดปกติทางด้านจิตใจและอารมณ์ ภาวะเสพติดดิจิทัลและเกมออนไลน์ ภาวะบกพร่องด้านการเข้าสังคม หรือปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น ความผิดปกติด้านการพัฒนาการทางสมองและอารมณ์ ส่วนที่จะมีแนวทางการป้องกันแก้ไขก็คือสำรวจพฤติกรรมในการใช้งาน สร้างระเบียบวินัย ลดการใช้งานโลกออนไลน์ในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ วิธีแก้อาการติดโซเชียลทำยังไงเรามาดูกันนะคะ ก็คือโหลดแอปพลิเคชันที่สามารถเรียนรู้การใช้งานโทรศัพท์ได้ ตั้งค่าโทรศัพท์ ปิดการแจ้งเตือนบ้าง จัดเวลาให้ถูกกำหนดเวลาที่จะใช้โซเชียลค่ะ มองหน้าจอให้น้อยลง และใช้เวลาสนใจคนรอบข้างมากขึ้น ระหว่างมื้อทานอาหารนะคะ ให้นำโทรศัพท์เก็บไว้ในกระเป๋าค่ะ งดใช้โทรศัพท์ตอนขับรถ สร้างแรงจูงใจให้ตัวเองออกกำลังกายค่ะ โฟกัสและให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ปรับช่วงเวลาผ่อนคลายก่อนนอนแทนการเล่นโทรศัพท์มือถือ และก็ใช้นาฬิกาปลุกแทนโทรศัพท์มือถือค่ะ หากมีคนโพสต์นะคะต่อว่าเราเราก็จะเครียดทำไมคะทำอะไรก็ถ่ายรูปส่งลงโซเชียลอยู่เสมอ ถ้าไม่มีใครกดไลค์จะเครียดกังวล พฤติกรรมดังกล่าวจัดว่าเป็นโอกาสโรคซึมเศร้าจาก เฟซบุ๊ก ค่ะ